พระพรของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมมีคา บทที่สี่ ความสงบสุขมาโดยการเชื่อฟัง ในกาลภายหน้าจะเป็นดังนี้คือ ภูเขาแห่งพระนิเวศของพระยาเวห์จะถูกสถาปนาขึ้นเป็นที่สูงสุดของภูเขาทั้งหลาย และจะถูกยกขึ้นอยู่เหนือบรรดาเนินเขา และชนชาติทั้งหลายจะหลั่งไหลไปยังภูเขานั้น และประชาชาติเป็นอันมาก จะมาและกล่าวว่า มาเถิดให้เราขึ้นไปยังภูเขาของพระยาเวห์ และยังพระนิเวศแห่งพระเจ้าของยาโคบ แล้วพระองค์จะทรงสอนวิถีของพระองค์แก่เรา และเพื่อเราจะเดินในพระมรรคาของพระองค์ เพราะว่าธรรมบัญญัติจะออกมาจากซิโยน และพระวจนะของพระยาเวห์จะออกมาจากเยรูซาเล็ม พระองค์จะทรงพิพากษาระหว่างชนชาติทั้งหลายเป็นอันมาก และจะทรงตัดสินเพื่อบรรดาประชาชาติอันแข็งแรงที่อยู่ไกลออกไป และเขาทั้งหลายจะตีดาบของเขาให้เป็นผลาญไถนา และหอกของเขาให้เป็นขอสำหรับริดแขนง ประชาชาติจะไม่ยกดาบขึ้นต่อสู้กันอีก เขาจะไม่ศึกษายุทธศาสตร์อีกต่อไป แต่ต่างก็นั่งอยู่ใต้ซุ้มองุ่น และใต้ต้นมะเดื่อของตน และจะไม่มีใครมาทำให้เขาสะดุ้งกลัว เพราะพระโอษฐ์ของพระยาเวห์จอมทัพได้ตรัสอย่างนี้แล้ว เพราะว่าชนชาติทั้งหลายต่างก็ดำเนินในนามแห่งพระต่างๆของตน แต่เราจะดำเนินในพระนามของพระยาเวห์พระเจ้าของเราเป็นนิจสืบสืบไป